อยากกินก๋วยจั๊บแต่หาทานยากเหลือเกิน เรามาทำกันเองดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ครัวบ้านการุณพรรณีวันนี้นะคะ เราจะมาทำก๋วยจั๊บกันค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้นะคะ เห็ดค่ะ วันนี้เราจะทำหม้อใหญ่สักนิดนึงนะคะ ทานได้ประมาณ แปดถึงสิบ ที่ค่ะ เห็ดประมาณสามขีดนะคะ เต้าหู้ทอด ใช้เต้าหู้แผ่นนะคะ หั่นชิ้นและนำไปทอดพอเกรียมๆนะคะ ประมาณห้าแผ่นค่ะ โปรตีนเกษตรแบบแผ่นนะคะ ประมาณหนึ่งขีด หรือตามชอบเลยค่ะ ฟองเต้าหู้ก็นำไปทอดไฟอ่อนๆนะคะ ให้พอเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเราก็ยกขึ้นค่ะ อย่าไฟแรงนะคะ เพราะมันจะไหม้ง่าย เห็ดหอมแช่น้ำหั่นชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปเจียวเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วเครื่องปรุงก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ผงพะโล้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ มีอบเชยนะคะ ประมาณสักสามชิ้น โป๊ยกั๊ก สี่ห้าดอกค่ะ ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะนะคะ ผงซุป เห็ดหอม สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ สี่ห้ารากนะคะ ตำให้ละเอียด ผักชีนะคะ หั่นเป็นชิ้นสำหรับโรยหน้าค่ะ เส้นก๋วยจั๊บนะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเราจะแสดงวิธีการต้มเส้นก๋วยจั๊บให้ดูนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณสองลิตรค่ะ ต้มเส้น ส่วนใน พะโล้นะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณสามลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ
ขั้นตอนการต้มเส้นนะครับ เราก็จะนำน้ำมา ตั้งไฟให้เดือดนะครับ เมื่อน้ำเดือดนะครับ เราก็ ทยอยเอาแผ่น ก๋วยเตี๋ยวลงต้มนะครับ โดยแผ่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้ามาติดกันเป็นปึกเราก็ต้องมากระจาย ออกนะครับ เราก็จะนำแผ่นนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ รอให้มันม้วนตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมรอบต่อไป ค่อยๆกระจายลงไปให้ทั่วๆนะครับ เพื่อให้เส้นมันม้วนไม่ติดกันนะครับ หลังจาก ใส่เส้นจนหมดนะครับ เราก็จะต้มต่อประมาณสักห้า ถึงสิบนาทีนะครับเพื่อให้เส้นมันเปื่อยนะครับ ตอนนี้เส้นเราก็ม้วนได้ที่นะครับเราก็จะต้มให้ เส้นเราเปื่อยอีกสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะ พักเอาไว้แล้วจะมาดูขั้นตอนการ ทำน้ำก๋วยจั๊บกันเราก็จะนำ น้ำมันกระทะ สักสองช้อนโต๊ะเมื่อน้ำมันร้อนนะครับเราก็จะนำเห็ดหอมนะครับลงเจียวเลยครับ เราจะเจียวเห็ดหอมเราให้เหลืองทองเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะตามด้วย รากผักชีกับพริกไทยนะครับ แล้วเราก็จะใส่ โป๊ยกั๊กกับอบเชยลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับ บางสูตรนะครับเขาก็จะใช้วิธีการนำไปคั่วนะครับ แต่อันนี้เรา เอามาผัดให้มันหอมนะครับ เมื่อหอมได้ที่นะครับเราก็ จะนำไปใส่ลงในน้ำซุปเรานะครับ เราก็นำ น้ำใส่หม้อนะครับจำนวนสามลิตรนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำ เครื่องที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไป ก็เมื่อเราใส่ ไปแล้วนะครับเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ปรุงรสน้ำซุปเราด้วยผงพะโล้นะครับ
เปิดไฟขนาดไหนดีคะ
ไฟใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ จากนั้นก็เติมผงซุปลงไปนะครับ เติมซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ
ทำไมต้องใส่ทั้งสองน้ำตาลเลยคะ
น้ำตาลปี๊บมันจะให้ความหวานที่กลมกล่อมกว่าน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายมันจะหวานแหลม ส่วนน้ำมันงานะครับเราค่อยใส่หลังสุดท้ายนะครับตอน เสร็จนะครับ ใส่เห็ดลงไปต้มต่อได้เลยนะครับ ตามด้วยเต้าหู้ทอดนะครับ โปรตีนทอด แล้วก็ฟองเต้าหู้ทอดนะครับ จากนั้นเราก็จะเคี่ยว น้ำซุปของเรานะครับ ให้พอ น้ำซุปเราเดือดก็จะใช้ได้แล้วนะครับ
หรือถ้าบางคนเขาจะใส่พวกซูเรียวนะคะ อย่างเช่นไก่ก้อน เป็ดเจ เราจะใส่ตอนนี้เลยไหมคะ
ก็ใส่ไปได้เลยครับ
ใส่ทุกอย่างได้ตามชอบเลยนะคะ
หลังจากต้มไปสักระยะหนึ่งนะครับเราก็จะมาชิมรสชาติกันนะครับ มันก็จะ รสชาติจะออกกลางๆนะครับแต่ถ้า จะ ให้รสชาติ ตามชอบนะครับเราก็จะปรุงเพิ่มนะครับ ตอนนี้มันก็ขาดหวานนิดหน่อยนะครับคือที่บ้านเนี่ย ทานหวานกันนะครับเราก็จะเติมน้ำตาลเพิ่มขึ้น นะครับ เราเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปอีกสัก หนึ่งช้อนชานะครับ
ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ ใครชอบเค็มก็เติมซีอิ๊วเพิ่มนะคะ
เราก็จะเติมซีอิ๊วเพิ่มนะครับ รสชาตินี่คือตามชอบนะครับแต่น้ำ ก๋วยจั๊บเนี่ยควรจะ ให้เข้มกว่าปกติหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปทานกับเส้นเนี่ยรสชาติมันจะอ่อนลงอีกเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวต้องต้มทิ้งไว้นานสักเท่าไหร่คะ ถึงจะใช้ได้
อันนี้ก็ต้มให้เดือดเลยนะครับเพราะว่าของต่างๆเนี่ย เราก็ทอดทำให้สุกแล้วบางส่วนนะครับ เมื่อน้ำก๋วยจั๊บเรา เดือดได้ที่นะครับเราก็เติมน้ำมันงาลงไปนะครับ น้ำมันงาที่เราเติมหลังสุดนะครับเพราะว่า คุณสมบัติของน้ำมันงาเนี่ยโดนความร้อนแล้วมันจะ เสื่อมคุณภาพลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟนะครับพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ
เป็นไงบ้างคะก๋วยจั๊บของเรา น่าทานมากเลยค่ะ ทำก็ไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าเครื่องปรุงอาจจะเยอะสักหน่อยค่ะ แต่ทำทีเราก็มักจะทำหม้อใหญ่ๆนะคะ ทานกันหลายๆคน ครัวบ้านการุณพรรณีวันนี้นะคะ ได้แสดงวิธีทำ